ในหัวข้อที่2นะคะของหน่วยนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของประเภทของการเล่นสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลนะคะซึ่งประเภทแรกเลยก็จะเป็นการเล่นเพื่อการบำบัดนะคะที่เราเรียกว่า play therapy เป็นวิธีการหนึ่งของการใช้จิตบำบัดซึ่งจัดโดยนักจิตวิทยานะคะจิตแพทย์พยาบาลเวชปฏิบัติสาขาจิตเวชโดยตรงการเล่นประเภทนี้นะคะเพื่อลดพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนหรือมีปัญหาทางด้านจิตใจของเด็กในกรณีที่เด็กถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกข่มขืนหรือมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวการเล่นประเภทนี้จะช่วยให้เด็กเนี่ยแสดงความรู้สึกภายในหรือสิ่งที่เก็บกดอยู่ภายในจิตใจเพื่อวางแผนแก้ปัญหาในการช่วยเหลือเด็กต่อไปได้ค่ะ สำหรับการเล่นประเภทที่2นะคะก็คือการเล่นเพื่อการรักษาหรือ therapeutic play การเล่นประเภทนี้นะคะก็จะจัดโดยพยาบาลและเจ้าหน้าที่ในหอผู้ป่วยเพื่อเตรียมในด้านร่างกายจิตใจสำหรับเหตุการณ์ต่างๆในโรงพยาบาลเพื่อให้รู้ถึงความคิดความรู้สึกความชอบหรือความไม่ชอบความจำเป็นและความต้องการของเด็ก ระบายความรู้สึกความกลัวต่อการรักษาความปวดคลายความเครียดและความขัดแย้งในสถานการณ์ต่างๆรูปแบบของการเล่นเพื่อการรักษานี้นะคะก็จะมี2แบบแบบแรกเลยนะคะก็คือการเล่นเพื่อการรักษาโดยตรงนะคะหรือที่เราเรียกว่า direct therapeutic play เป็นกิจกรรมที่พยาบาลเนี่ยกำหนดกิจกรรมขึ้นโดยให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมเช่นการเล่นเพื่อลดความกลัวของเด็กต่อการให้ยาหรือสารน้ำทางหลอดเลือดดำโดยใช้ชุดเครื่องมือแพทย์นะคะหรือว่ารูปภาพประกอบตรงตำแหน่งเส้นเลือดดำของตุ๊กตาแล้วก็พยาบาลเนี่ยจะกำหนดสถานการณ์และเล่นให้เด็กดูหรือให้เด็กมีส่วนร่วมในการเล่นชนิดนั้นนะคะ ประเภทที่2นะคะก็คือในเรื่องของการเล่นเพื่อการรักษาโดยอ้อมหรือที่เราเรียกว่า non-direct therapeutic play เป็นกิจกรรมที่เด็กนะคะเป็นฝ่ายริเริ่มและเล่นเองพยาบาลเนี่ยเป็นผู้สังเกตการณ์และมีส่วนร่วมในการเล่น การเล่นประเภทนี้นะคะคล้ายกับการเล่นเพื่อการรักษาโดยตรงเพียงแต่ว่าพยาบาลเนี่ยจะเตรียมสิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ การเล่นต่างๆไปให้เด็กเล่นเอง โดยพยาบาลเนี่ยจะเป็นผู้ส่งเสริมการเล่นเท่านั้นนะคะ การเล่นประเภทนี้นะคะ ก็เป็นการเล่นเพื่อเตรียมเด็กในการทำหัตถการต่างๆ เช่น การให้ยา หรือการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ หรือว่าการเจาะเลือด ซึ่งการเล่นเพื่อการรักษาทั้งสองแบบนี้นะคะ มีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อให้เด็กเนี่ยลดความเครียด และความขัดแย้งในสถานการณ์ต่างๆ ที่เด็กต้องเผชิญขณะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสำหรับการเล่นประเภทที่ 3 นะคะก็คือการเล่นเพื่อนันทนาการหรือว่า Recreation Play นะคะ เป็นกิจกรรมที่จัดโดยพยาบาลเจ้าหน้าที่หรือว่าอาสาสมัคร เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน ผ่อนคลายความเครียด ความวิตกกังวล ซึ่งเป็นการเล่นเหมือนเด็กปกติทั่วไปนะคะ โดยคำนึงถึงความสามารถในขณะนั้น และความเหมาะสมกับวัยของพัฒนาการเด็กนะคะ เช่น ให้เด็กอ่านหนังสือ การวาดระบายสี การเล่นต่อภาพ การต่อบล็อกไม้ และเล่นเกมต่างๆ เป็นต้นค่ะ